พญาสุวรรณคราชเป็นพญานาคตระกูลวิรูปักษ์พระวรกายสีทองล้วน เกศเป็นทองคำ สามารถแผ่เศียรได้ห้าเศียร เป็นพญานาคที่มีบุญญาธิการมาก ชอบวิเวกสันโดษ รักสงบ จึงไม่ค่อยมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จักมากนัก มีหน้าที่สำคัญหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแม่น้ำน่าน ดูแลควบคุมปริมาณน้ำ บันดาลฝนให้ตก อุปัฏฐากพระธุดงค์ตามป่าเขาลำเนาไพร ปกครองประชากรนาคในลุ่มแม่น้ำโขง ที่เมืองหลวงพญานาค ณ แก่งอาหง จังหวัดบึงกาฬ เป็นผู้ปกครองเมืองสุวรรณโคมคำ ดินแดนพระพุทธศาสนาในอดีตกาล และยังเคยสถาปนานายบุรีจันทร์ขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์ ผู้สร้างนครหลวงเวียงจันทร์ ตามบันทึกในอุรังคนิทาน ตำนานการสร้างพระธาตุพนมอีกด้วย พญาสุวรรณคราช เดิมเป็นนาคมีฤทธิ์ นิสัยดุร้าย เวลาเลื้อยผ่านนภาอากาศ ถ้าเกล็ดทองตกลงมาตรงไหน ชาวบ้านต้องสร้างเทวาลัยบูชา มิฉะนั้น สุวรรณนาคจะทำเมืองให้ล่มจม ชาวเมืองเกรงกลัวสุวรรณคราชมาก จนเคยไปร้องเรียนกับพระอิศวรมาแล้ว เป็นเหตุให้พระอิศวรกับพญาสุวรรณนาคสู้กัน การรบกันครั้งนั้น พระอิศวรเกือบแพ้พระสุวรรณนาค เนรมิตร่างกายมายามาสู้ พระอิศวรเอาพระแสงขันตัดหัวก็กลับมางอกใหม่ ฆ่าไม่ตาย ในที่สุดจับได้ว่าร่างจริงแอบซ่อนอยู่ พอพระอิศวรจับได้ พญาสุวรรณนาคจึงยอมจำนน แต่อย่างไรก็ตาม พญาสุวรรณคราชและเหล่านาคยังละความดุร้ายไม่ได้ ยังไม่รู้จักพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์จึงต้องมาโปรด เพราะดินแดนนี้จักเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาในกาลต่อไป พญาสุวรรณคราชเป็นบุตรขององค์กาลนาคราช เป็นพญานาคราชที่อยู่ในตระกูลวิรูปักษ์ ดูแลและปกครองอาณาเขตลุ่มแม่น้ำยมและน่าน มีพระมเหสีคือ นางพญาแก้วคำกองนาคินี เป็นพญานาคินีที่อยู่ในตระกูลฉัพพยาปุตตะ มีพระวรกายสีม่วงเม็ดมะปราง บางครั้งอาจจะเห็นเป็นสีขาวทองในช่วงจำศีล มีพระเศียรและป้องพระนาภี สีทอง พญาสุวรรณคราชเป็นผู้พิทักษ์รักษาพระธาตุเชิงชุม ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในวัดพระธาตุเชิงชุม วรวิหาร ปลายถนนเจริญเมือง ริมหนองหาน เขตเทศบาลเมืองสกลนคร พระธาตุเชิงชุมเกิดจากผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้สร้างพระธาตุครอบเอาไว้เหนือหินที่ประทับรอยพระพุทธบาทสี่รอย เพื่อสักการะบูชา และมิให้ผู้ใดข้ามผ่านรอยพระพุทธบาทโดยมิรู้ตัว หินที่ประทับรอยพระพุทธบาทสี่รอยนี้ อยู่บนหลังองค์ศรีสุวรรณคราช ในกาย ในรูปลักษณ์นาคราช ทุกๆปี องค์ศรีสุวรรณคราช จะโก่งกายชูลอย พระพุทธบาทสี่รอย ให้มาแตะฐานพระธาตุเชิงชุมที่สร้างไว้ ณใจกลางพระองค์ธาตุ เป็นเวลาเจ็ดวัน คือในเทศกาลงานมงคลวันวิสาขบูชา เพื่อให้พุทธศาสนิกชนมาสักการะบูชารอยพระพุทธบาทสี่รอยนี้ ในเทศกาลงานมงคล หลังจากนั้นองค์ศรีสุวรรณคราชก็จะย่อหลังลงให้รอยพระพุทธบาทสี่รอย กลับลงไปยังบาดาลพิภพ วังพญานาคที่อยู่ใต้พระธาตุเชิงชุมนั่นเอง โดยปกติกายที่เป็นกายเนื้อขององค์ศรีสุวรรณคราชที่เป็นพญานาคแบกรอยพระพุทธบาทสี่รอยไว้บนหลัง แต่กายทิพย์ขององค์ศรีสุวรรณคราชสามารถถอดออกไปทำหน้าที่ของท่านตามที่ท่านต้องการ แต่แล้วก็ได้เกิดเหตุที่องค์ศรีสุวรรณคราชถูกลงโทษ ตึงดวงจิตไว้บริเวณที่สร้างพระธาตุศรีจำปา อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยสร้างพระธาตุพนม ยุคหนองหานหลวง หนองหานน้อย หลังพุทธปรินิพพานไม่เกินหนึ่งร้อยปี ที่ชาวจำปาสักได้นำทรัพย์สมบัติและคนงานมาเพื่อบรรจุถวายพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และร่วมสร้างพระธาตุพนมไม่ทัน จึงได้รับอนุญาตให้มาตั้งเมืองและสร้างพระธาตุบรรจุของที่นำมาถวายเป็นพุทธบูชา ณบริเวณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระธาตุศรีจำปา อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ในปัจจุบัน ครั้งนั้น เจ้าเมืองผู้ครองเมือง มีนามว่าพญากุศราช ซึ่งมีพระมเหสีนามว่า แม่น้อยคำฝน ปกครองเมือง และประชาชนอย่างผาสุก โดยขึ้นตรงต่อ หนองหานหลวงเรื่อยมา พญากุศราชและแม่น้อยคำฝน มีพระธิดาสี่องค์ ไม่มีพระโอรส พระธิดาองค์โตผู้ขึ้นครองเมืองต่อจากพระบิดา มีนามว่าแม่เจ้าอยู่หัวฟ้าคำหยาด เป็นผู้ที่องค์ศรีสุวรรณคราชเอ็นดู ห่วงใยมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย และมีความสนิทสนมกันมาก เมื่อองค์ศรีสุวรรณคราชวางจากภารกิจต่างๆ ท่านจะเนรมิตกายทิพย์เป็นมานพหนุ่ม และไปบำเพ็ญตบะตามที่ต่างๆ ที่เป็นอาณาเขตการดูแลของท่านตามแต่จะไป เหตุต่อมาเกิดการแย่งชิงบัลลังก์โดยผู้เป็นอา ระหว่างองค์หญิงออกไปเก็บส่วยสาอากร ได้จับน้องสาวทั้งสามเป็นตัวประกัน หากองค์หญิงนำกำลังทหารเข้าตี จะฆ่าน้องสาวทั้งสามทิ้งเสีย องค์หญิงจึงต้องถอยไปตั้งหลักที่ศาลบรรพชน และบริเวณพระธาตุศรีจำปา จากนั้นได้อธิษฐานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลอย่าให้ใครแย่งชิงเมืองนี้ เพื่อครองอำนาจกันต่อไป องค์ศรีสุวรรณคราชจึงบันดาลให้ฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน จนเกิดน้ำป่าไหลหลาก พัดพาดินทราย ถล่มล้มเมืองเสีย และสูบเมืองทั้งเมือง จมดินหายไปในพริบตา กายทิพย์องค์ศรีสุวรรณคราชจึงถูกจองจำไว้ในอาณาเขตพระธาตุเดิมที่จมไป ไม่สามารถไปทำหน้าที่ต่างๆได้ เป็นผลให้ระบบนิเวศน้ำในเขตสุวรรณภูมิ รวมถึงประเทศไทยของเราเกิดปัญหาเกี่ยวกับน้ำตลอดมา ทั้งภัยแล้ง น้ำท่วม และจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ อดีตท่านเคยเป็นสหายกับพญาศรีสุทโธนคราช แต่มีเหตุให้ทั้งสองพระองค์บาดหมางกันตามตำนานหนองกระแส เรื่องนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คิด วิเคราะห์ แยกแยะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ